สาบ ไม่ใช่ทะเลสาบ ทะเลอะไรก็ มึงแต่ละพี่น้องยางงามข้างล่าง โอ้ สวย ขึ้นไปจะเป็น ทะเล ตัวอากาศจะเย็น อากาศหนาวแห้งลมแห้งเมื่อกี้มาดามลงไปแต่ว่ามัน ลมแห้งมันถ่ายวิดีโอบ่ได้ก็เลย ก็เลยจะเป็นอันนี้เขามาหา หอย หาหอย หอยกาบ อันนี้ อากาศมันแดดอยู่ได้จ้ะแต่ว่ามันสิ หนาวบ่ติล่ะ หนาวอันนี้เขามาหาหอยตกปลา เขาจะตกปลา ตกปลา ในการ นี่ก็ละเขามาปิกนิกตกปลากัน แต่ข้างนอกเย็นเย็นแห้งเลยจ้ะ ยาเย็นเบิ่งติล่ะ อันนั้นจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็จะมาตกปลากัน อันนี้เบิ่งติล่ะพี่น้องอันร้านอาหารอัน ขายซุป ซีฟู้ดซุป ขายซีฟู้ดซุปเบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะอัน ไล่อันแถวเขาแถว เบิ่งติล่ะพี่น้อง เขาไปกินข้างในไปแหละเขาก็ออกมากินข้างนอก แต่ว่าอากาศก็หนาวเบิ่งติล่ะ ก็จะเป็น อันเป็นเรือหาปลา ของชาวประมงแถวนี้ ออกมาบ่ไกลได้จ้าจากบ้าน มาดามประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้ง ครึ่งชั่วโมงขับรถมาขับรถลงมา แต่ว่าอันนี้เดี๋ยว มาดามอีสานจะพาไปเบิง ร้านอาหาร แล้วลงรถก่อนนี่มาดามอีสานจะพาเขามาเบิงร้านอาหารนะคะ เขามาตั้งใหม่ ประมาณว่ามาตั้งชั่วคราวซื่อๆช่วง สถานการณ์นั้นเนาะ คนหลายหลาย คนเข้าไปจะเป็นร้านอาหาร ขายปู Fresh Crab เดี๋ยวมาดู คนที่แบบพี่น้อง จะเป็น ปูสดๆข้าวเหนียวมาก กิโล โอ้โหว่ากิโลจะเป็น ดาวจะถามเขาเป็นกิโล
Let's go look at this.
อันนี้ที่มาดามอีสานได้มา มีซุป มี clam chowder มีซุปหอยแล้วก็มี crab cocktail แต่ว่าจะเป็นแบบนี้มาดามอีสานบ่อยากนั่งกินตรงนั้นจ้ะเพราะว่าคนมันหลายแล้วก็เลยเอามากินในรถจะซิมมันกันเนาะว่าจะแซ่บบ่แซ่บซิมเบิ่งแซ่บอยู่จ้ะ เป็นซุปหอย มีมันหอย ซิมเบิ่งแซ่บสู่ตำบักหุ่งมานะแซ่บอยู่แซ่บอยู่จ้ะก็บ่ไกลจากบ้านอันสาวอีสานปานใดประมาณ 30 นาทีมั้งขับรถมา มันก็แต่ว่าอากาศมันก็สิ มันแดดอยู่จ้ะแต่ว่ามันสิร่มๆแล้วก็คนมาหลายมันมีหม่องจอดรถ เดี๋ยวจั่งใดสาวอีสานกินกันเนาะจั่งมาพ้อกันในวิดีโอหน้าจ้า